ขณะนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา สี่สิบแปดนาที ทั้งสองเรือนเท่ากัน <laughs> เท่าจนได้ ไม่เคยเท่าเลยนะเนี่ย เมื่อก่อน ข้าพเจ้าเคยพูดไว้ว่า จะเทศอยู่แห่งเดียวที่เดียว ซึ่งเป็นการแสดงธรรมหมายความว่าแสดงธรรมอยู่ที่เดียวนี้ หากมีผู้ได้ยินทั่วโลกจะไม่ไปแสดงธรรมณสถานที่อื่น นั่นเป็นความคิดและความตั้งใจเอาไว้ประกาศเอาไว้แล้วเมื่อหลายปีก่อน แต่บัดนี้ประชาชนรุมข้าพเจ้ามากขึ้น เหตุการณ์ที่รุมเร้าทำให้ข้าพเจ้าซิกแซกออกไปจนหลงมุมหลายทิศหลายทาง หาทางออกโดยกำจัดลูกศิษย์ที่ไม่ฟังคำออกไปก็หลายคน และพิจารณาแล้วว่าเมื่อมีผู้เมื่อมีผู้เข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น การเป็นอยู่ที่บริเวณวัดสามแยกก็จะลำบากมากขึ้น ข้าพเจ้าจึงขอคืนคำที่ให้ไว้ว่าเทศธรรมาสเดียวเทศธรรมาสเดียว ขอประกาศว่ายกเลิกคำพูดที่เทศธรรมาสเดียว ยกเลิกคำพูดที่จะอยู่สถานที่เดียวแล้วเทศ ประกาศว่า จะไปหาเทศทุกสถานที่ ที่มีการไปโดยสมควร ไปทุกสถานที่ที่สมควรจะไป โดยปล่อยคำเดิม คือปล่อยคำเดิมคืน คืนคำพูดเดิม ละวางคำพูดเดิม ที่ว่าธรรมาสเดียววัดเดียว เป็นทุกที่ทั่วทุกมุมโลก ที่สมควรจะไป เข้าใจตามนี้นะ จบ จบข่าว โอ้เสียงสาธุดังมาจากไกลๆนู่น ฟังฟังฟัง ได้ยินไหม เออทีนี้งานหนักเลยทีนี้
ครับงานหนักครับ
วืดวืดวืดเลย
เพราะว่าข้างนอกก็ดีใจแล้วครับ คือดีใจ
ตายเลยทีนี้ทำไม หุยหุยหุยอุ้ยเหมือนจะเหาะได้เลยเว้ย เฮ้ยใครจะเอากูไปตอนนี้เว้ย <laughs> กูบ่ทันไปเด้อ และมันก็ต้องไปที่แต่ละที่มันต้องวางแผนก่อนว่าที่ที่ตรงนั้นนั้นทำอะไรต่ออะไรบ้างต้องเช็คให้ดี
แล้วแล้วอย่างนี้ผู้ตรวจสอบนะครับที่จะไป เจ้าแบบคนวัดเลยยังไง
ก็ติดต่อมาที่ฤาษีบ้าง
ผู้รับ
โยมกบบ้าง แล้วสองคนนี้จะเอาใครเข้าร่วมพิจารณาขึ้นอยู่กับสองคนนี้
อ๋อเพื่อเพื่อเพื่อเรื่อง
ไม่ไม่ตั้งคนร่วมพิจารณาให้ วันนั้นพูดว่า หลวงปู่ชอบพูดไม่เป็น หลวงปู่อะไรหลายหลวงปู่พูดไปหลายหลวงปู่มากวันนั้น พูดว่าพูดไม่เป็น แต่ความเป็นจริง ท่านพูดเป็นแต่ท่านพูดได้น้อย และท่านไม่ได้เรียนพระไตรปิฎกทั่วถึง และของเก่าไม่มีแบบจะพูดได้มาก แม้เป็นพระปฏิสัมภิทาท่านก็ระลึกไปเห็น มีไหวพริบที่จะโต้ตอบได้ แต่ท่านประเมินคนแล้วท่านไม่กล้าที่จะพูดไม่อยากที่จะพูด ท่านมีความรู้ วันนั้นพูดว่าเคยไปหาหลวงปู่ชอบเคยพบกันเคยเห็นหลายที่เคยไปวัดเคยมาเจอที่ถ้ำผาปู่เคยเจอที่หลายๆที่หลายๆที่อ่ะที่อุดรก็เจอ ท่านเป็นคนพูดน้อย ไม่ใช่พูดไม่เป็น วันนั้นพูดว่าพูดไม่เป็น นานๆท่านจะเทศมาสักครั้งหนึ่ง แต่พูดวันนั้น พูดเมื่อวันเสาร์ที่เจ็ดกันยายน ห้าหกว่า พระอรหันต์พูดไม่เป็นก็มีคนคนใบ้นะบวชไม่ได้ คนใบ้บวชไม่ได้อันนี้ต้องแก้คืนขอขมาไปแล้ว ขออีกก็ได้ขอขมาครูบาอาจารย์ทั้งหมดพระเจ้าข้าเด้อ คือพูดแบบวันนั้นอ่ะมันไปตู่พระพุทธเจ้าด้วยเพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่รับคนใบ้เข้ามาบวช นี่ก็พูดผิดไป พูดเป็นแต่พูดน้อยท่านพูดน้อยเพราะท่านประเมินผู้ฟัง ผู้ฟังไม่เป็นท่าท่านก็เลยพูดน้อย อะไรมันก็หงุดหงิดยุ่งเหยิงท่านก็นั่งอยู่จนหกทุ่มตีหนึ่งแบบนี้แหละ แล้วท่านก็เลื่อนไมค์มาใกล้ๆกึกกึกกึกเคาะป๊อกป๊อก เคาะหึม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 มันดังออกลำโพง วางซะ แล้วท่านก็เอาไมค์ออกแล้วท่านก็ไป เป็นนั่น จะพูดวันนั้นว่าพูดไม่เป็นพูดผิดไป พูดแก้แล้วเขียนไว้ก่อน พูดแก้แล้ว เนื้อ หลวงพ่อสุภา หลวงปู่สุภาที่สกลนคร บอกว่าบาปพระพุทธเจ้าไปโกงการตรัสรู้ คือแทนที่จะตรัสรู้ทีหลังพระศรีอาน มาสลับดอกบัวเพื่อมาตรัสรู้ก่อน ชาวโลกจึงเดือดร้อนเพราะพระพุทธเจ้าสลับการตรัสรู้เอาของตนมาแซงพระศรีอาน หลวงปู่สุภาพูดที่สกลนครมีข่าวมาทางเว็บไซต์ YouTube พูดผิด ไม่มีใครเตือนเลยหลวงปู่ก็พูดอยู่คนเดียวมุมมัมมุมมัมไป คนเตือนก็ไม่มีคนถามก็ถามเอาถามเอาหลวงปู่ก็พูดไปพูดไป ท่านเล่านิทานที่ทางมหายานหรือกลุ่มมหานิกายเดิมแต่งขึ้นเมื่อร้อยกว่าปีก่อนนั่นแหละประมาณนั้น แต่งว่า พระพุทธเจ้าในคราวหนึ่ง พระโพธิสัตว์ทั้งหลายนี่แหละรวมกัน แล้วก็มีพระที่จะตรัสรู้เร็วอยู่สององค์พระศรีอานกับพระพุทธเจ้าของเรา ก็ให้เสี่ยงดอกบัวเพราะใครจะเอาก่อนเอาหลัง ให้เสี่ยงดอกบัว ว่าให้หาดอกบัวมาสามดอกแต่ละคนแล้วเอามาใส่พานไว้ เอาเอามาใส่แจกัน คือเป็นกระกระกระถางไว้มาใส่กระถางดอกไม้เอาไว้ ดอกบัวผู้ใดเหี่ยว ให้ผู้นั้นตรัสรู้ทีหลังให้ให้ไปเป็นพระพุทธเจ้าทีหลัง ของผู้ใดสดชื่น ให้เป็นก่อนนิทานว่าอย่างนี้นะนิทานแต่ในพระไตรปิฎกไม่มี แล้วทีนี้ของพระศรีอานบาน พระสมณโคดมเลยบอกว่าโอ้ใครแห่อะไรกันมาทางโน้นวะ เทวดาทั้งหมดมนุษย์ทั้งหมดหันไปโน่นหมดรีบสลับพานปึ๊บ แล้วก็มองใหม่เลยเป็นพานของตนเองนี่บาน แล้วพอเริ่มเหี่ยวลงเหี่ยวลงก็บอกว่าเนี่ยมันเพิ่งจะเหี่ยว พานของตนเองที่ไปอยู่ทางพระศรีอานนั่น ก็เหี่ยวไม่ขึ้น ของทางพระศรีอาน ก็เหี่ยวลงค่อยๆเหี่ยวลงก็บอกว่าเนี่ย ของเราจะได้ตรัสรู้ก่อน ก็เลยได้มาตรัสรู้ก่อน เพราะกรรมขี้โกงอันนี้บ้านเมืองจึงโกงกันว่างั้น จึงเดือดร้อนจึงฆ่ากันห้ำหั่นกันทั่วโลก ถ้าจะเป็นต้องเป็นแต่พวกชาวพุทธถูกไหม ถ้าเป็นต้องเป็นแต่พวกชาวพุทธ ไม่ทั่วโลกไม่ใช่ซีเรียไม่ใช่ปากีสถานอัฟกานิสถานไม่ไม่ใช่ที่ไหนทั่วโลกอิหร่านอิรักอิหร่านเกาหลีเกาหลีอะไรไม่ใช่ทั้งนั้น ต้องเป็นเฉพาะชาวพุทธเท่านั้น ถ้าจะพูดสูตรนี้เป็นนิทานเรื่องแต่งเรื่องเล่า แต่งขึ้นเหมือนกับควายกับวัวไม่มีฟันข้างบน เลยบอกว่าเวลาไถนาไปควายมันบน วัวมันบน เจ้าของก็เลยปลดออกมาบ่นดีนักเอาไม้แอกตีเข้าปากให้ฟันร่วงหมดเลยฟันข้างบนของควายและวัวเลยไม่มีแต่งเรื่องใส่ที่แท้น่ะฟันข้างบนมันไม่เกี่ยวกับการแทะหญ้าเข้าใจ มันเกี่ยวกับการที่ฟันข้างล่างแทะหญ้าเข้าใจ ข้างบนเป็นแค่ตัวรับเลยเป็นเหงือกแข็งๆนุ่มๆดึงดังเหมือนเหมือนพลาสติก เพื่อให้ฟัน กดเข้าไปในอันนั้นนุ่มแต่ละทีกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ไม่มีบาดแผล หญ้าก็ขาดง่ายเพราะอย่างนั้นเข้าใจแต่ถ้าฟันเป็นซี่ๆมากบกันฟันมันจะมีช่อง หญ้าจะขาดหญ้า นั่นคือสัตว์แทะหญ้าเข้าใจ แล้วถ้าถามว่าม้าก็สัตว์แทะหญ้าเหมือนกันทำไมจึงมีฟันข้างบนข้างล่างม้าเป็นสัตว์ชั้นสูงส่วนมากคนเลี้ยงดูอย่างดี จะไม่ปล่อยให้เป็นฝูงเหมือนวัวควาย จะมีที่เลี้ยงมีที่อะไรเพราะม้าไม่ได้ปล่อยเลี้ยงแบบนั้นส่วนมาก ม้าจะเลี้ยงแบบสัตว์มีศักดิ์ศรี ไม่มีควายและวัวตัวไหนเป็นอาชาในพระจักรพรรดิเข้าใจ
อืม
มีแต่ม้าและช้าง เนี่ยเป็นอย่างนี้ เอาแล้วพูดอะไรมาม้ามาช้าง นิทาน
แต่งนิทาน
เนี่ยแต่งนิทานใส่แต่งนิทานใส่วัวไม่มี ฟันข้างบน ก็ดูสิแล้วแต่งใส่หมูอีกนะ แต่งใส่หมู หมูนี่เมื่อก่อนจมูกมันแหลม แล้วก็ไปหากิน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 กัดกัดโน่นกัดนี่ไปเจ้าของก็เลย ใจ โหดโกรธขึ้นมาก็จับหมูล่ามเอาไว้ จับหูมันน่ะจับจับจับหูมันดึงด้วยล่ามเชือกเอาไว้ด้วย ล่ามนะล่ามขาได้ขาหมูมันยาวนี่เมื่อก่อนน่ะขาหมูยาว ล่ามขาผูกขา ผูกขาแล้วกำหูหมูดึง ดึงมาแล้วตีปาก ตีอย่างเงี้ยตีมันก็เลยบานเข้าใจหมูก็เลยเป็นจมูกบาน ก็เลยไปแต่งนิทานใส่หมูมันเป็นอย่างนั้นเข้าใจมันเป็นมาจากกับไหนบรมไหนโน่นไปแต่งนิทานใส่มัน ดูแต่งนิทานใส่ใส่ช้างสิ ช้างเนี่ยเมื่อก่อนงวงสั้นๆไม่มีงวงยาวไปที่ไหนก็ไปงับกินหญ้า วันหนึ่งช้างเลยไปกินน้ำ จระเข้เลยคาบได้จมูกเข้าใจดึงไม่วางช้างก็ยันยันต่อสู้เพื่อหนีจมูกเลยยืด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 มันยืดไปมากมันเลยขาด จระเข้ก็กินไปส่วนหนึ่งมันเลยเป็นติ่งๆไม่เสมอเห็นไหม ของมันมาของมันน่ะแต่งนิทานใส่เข้าใจ ทีนี้ศาสนาพุทธของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ก็ทุกศาสดานั่นแหละก็มีขึ้นมีลงใช่ไหมล่ะมีระยะขึ้นระยะลงไปจนถึงที่สิ้นสุดเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ของพระสมณโคดมเรายุคแรกๆก็มีพระเทวทัตมาขวางอันนี้ก็เป็นบาปอะไรพระพุทธองค์ก็ชี้แจงไว้หมดแล้ว แล้วถ้าพวกเราจะเป็นบาปอันหนึ่งก็คือตอนที่พวกเราไปกับพระองค์ รับปากว่าจะสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างรถให้เขา เก็บเอาเงินเก็บเอาเงินเก็บเอาเงินแล้วก็ไปขนไม้มาจริงเหมือนจะสร้างเมืองสร้างบ้าน แต่ไปสร้างเรือขี่หนีเข้าใจ <laughs> ขนม้าขนช้างขนวัวขนควายแพะแกะขนขึ้นไปหมดเป็ดไก่ขนไปขึ้นเรือขี่หนีจากแผ่นดินนั้นไปอยู่อีกแผ่นดินแผ่นแผ่นดินหนึ่ง ซึ่งเป็นเหมือนจากที่หนึ่งไปเกาะหนึ่งเกาะก็เป็นใหญ่ๆแบบเกาะออสเตรเลียเกาะใหญ่แบบ แบบใหญ่ๆนะเกาะใหญ่ๆแบบศรีลังกาแบบอะไรอย่างนี้นะ เกาะเป็นประเทศเลย หนีไปอย่างนั้นในคราวโน้น พวกเราถ้าได้ร่วมก็ควรจะได้ร่วมตอนเป็นหมาเป็นแมวเป็นอะไรนั่นใช่ไหมร่วมตอนนั้นอ่ะเป็นพยาธิไปกับหมากับแมวแมลงวันไปบนเรือ เป็นผู้ร้ายไงโกงเอาเงินไม่รู้กี่แสนกี่ล้านโกงเอาเงินคนทั้งเมืองนะเข้าใจ แล้วก็พาลูกบ้านตนเองทั้งหมู่บ้านนี่ขึ้นเรือลำนั้น ทั้งเรือลำอื่นหลายๆลำไปด้วยกันหนีไปหมด แล้วต่อมาท่านก็สร้างภูมิมาจนได้มาเป็นพระพุทธเจ้า ลูกศิษย์ในบรรดาทั้งหลายที่พากัน รับโกงในคราวนั้น ก็มาถูกโกงในคราวนี้เข้าใจ เนี่ยมันมันจะเป็นไปอย่างนี้นี่เหมือนกว่า แล้วก็ในคราวที่ท่านไปด่าพระกัสสปะว่าสมณะโลนพวกนี้มันจะมาหลุดมาพ้นมาเป็นอะไรอะไรนะไปด่าอย่างนั้นนะพวกเราก็เลยโดนดุโดนด่าสืบทอดเมื่อเปิดศาสนาท่านขึ้นก็จะถูกด่าอันอันที่เห็นหลักฐานอยู่นี่เหมือนกว่าเข้าใจ แต่อันไปสลับดอกบัวถ้าไม่สร้างบารมีไปเต็มนี่สลับเท่าไหร่ก็สลับไปเถอะถูกไหม บารมีต้องเต็มเด้พระศรีอานยังไม่ทันได้บริจาค ร่างกายทั้งหมดชีวิตนี้ ให้เป็นทาน แต่บริจาคอวัยวะทำมาแล้ว ตาบ้าง เลือดบ้างอะไร เออร่างกายนี้ให้เสือกินก็เคยว่าอย่างนี้ตัวร่างกายของพระองค์ในชาติก่อนๆเคยให้เสือกินแล้วเสือขึ้นจากหลุมเหวได้ก็มีว่างี้ แต่อันที่สลับดอกบัวแล้วจะได้เป็นเป็นไปไม่ได้ เพราะต้องสร้างบารมีมาสมควรเป็นได้ จึงจะเป็นได้ พระศรีอานยังไม่สามารถ ที่จะเป็นได้เพราะยังไม่บริจาคห้า ยังไม่จริยาสามครบบริบูรณ์ เป็นอย่างนั้นคือยังไม่ได้ให้สมบัติที่เป็นของสำคัญในบ้านในเมืองของตนยังยังไม่ให้เมียยังไม่ให้ลูก ยังไม่ให้ตนเองอย่างเงี้ย ในอันสุดท้าย อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ รอตรัสรู้ทีนี้ ตอนนี้พระศรีอานไม่รู้เกิดเป็นอะไรอยู่ แต่ถ้าได้มาเกิดคงไม่ใช่หมาไม่ใช่สัตว์คงไม่ใช่คนยากจน ถ้าเกิดบารมีตอนนี้ต้องใหญ่เท่านั้นเพราะ เพราะมาใกล้จะเต็มแล้ว คือเหลืออยู่ใกล้ๆจะไปเฉียด การบริจาคห้าจริยาสามนั่นแหละ